สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Paokung photo อีกแล้วนะครับ วันนี้จะพาทุกคนไปดูบรรยากาศร้านกาแฟนะครับ ที่ย่านปทุมธานีนะครับ ชื่อร้านเบททอรี่นะครับ ซึ่งเป็นร้านคาเฟ่นะครับสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ มีหน้าร้านเป็นสวนญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ในร้านตกแต่งสไตล์มินิมอลนะครับ ก็เป็นร้านที่แฟนผมชอบมากนะครับ เพราะว่าร้านแห่งนี้นะครับมีเบเกอรี่แล้วก็เครื่องดื่มที่รสชาติช่วยสนับสนุนกันและกันนะครับทำให้เครื่องดื่มแล้วก็เบเกอรี่เนี่ยมีรสชาติอร่อยหอมกลมกล่อมนะครับ ซึ่งเป็นร้านที่ภรรยาผมชอบมากนะครับ แล้วก็เราจะไปกันเรื่อยๆนะครับ เป็นบรรยากาศมินิมอลความสุขในครอบครัวครับ หลังจากที่เราทานเบเกอรี่เสร็จแล้วนะครับ ผมก็พาแฟนแล้วก็ลูกนะครับ มานั่งชมบรรยากาศหน้าร้านนะครับ ซึ่งหน้าร้านก็เป็นสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่ร่มรื่นนะครับ ลมเย็นนะครับ เพราะว่ามีต้นไม้ใหญ่นะครับ เด็กๆก็สามารถนั่งเล่นชิลๆสบายๆได้นะครับ เดี๋ยวมาฟังการรีวิวนะครับ จากน้องทาคุมนะครับ ลูกชายคนเล็กของผมนะครับ ว่าร้านนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ
ทาคุงสนุกไหม
สนุกครับ
อร่อยไหมลูก
อร่อยครับ
จะมาอีกไหม
จะมาอีก
อ๋อ นะครับ ที่นี่ก็เบสทอรี่นะครับ
เบเกอรี่สนุกมาก มีอาหารเยอะแยะไปหมดเล
แล้วพบกันใหม่นะครับ
ย บ๊ายบาย